โรงเรียนบ้านทางตรง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ 12 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวน 153 คน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ภายใต้การบริหารงานของนางกนิกาคำหงษา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทางตรง โรงเรียนบ้านทางตรง เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ ดำรงชีวิตอยู่บนความพอเพียง ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ที่โรงเรียนกำหนดไว้ คือ ความรับผิดชอบ ความมีวินัย และความพอเพียง โดยมีการดำเนินการขับเคลื่อน และพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาวดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านทางตรง ได้ดำเนินการสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านทางตรง ได้กำหนดพันธกิจ วิสัยทัศน์ กลยุทธ์ โครงการและกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับทุกฝ่าย โดยดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนพัฒนาคุณธรรม เพื่อดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และรายงานผลอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านทางตรง ดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อ และได้รับรองผลการตรวจสอบประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 มีการจัดทำนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ดูโมเดล โดยครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมการขาดวินัย และความรับผิดชอบ ผ่านโครงงานคุณธรรม ใจสู้ รู้หน้าที่ สร้างคนดี สีทางตรง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม อัตลักษณ์ ตามที่สถานศึกษากำหนด และสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านทางตรง มีโครงสร้างการดำเนินงานที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ ได้มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และให้คำแนะนำ ผลจากการดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรม พบว่าผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของการปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีพฤติกรรมเชิงบวก มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม จนได้รับรางวัล โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลสถานศึกษาสีขาว มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมเสียงตามสาย LINE YouTube และจัดทำวารสารโรงเรียนประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook โรงเรียนบ้านทางตรง มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนกับหน่วยงานภายนอก และมีการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โดยมีการจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนคนคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความกตัญญู มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนดำเนินโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ รวมถึงมีการเผยแพร่สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ นักเรียนโรงเรียนบ้านทางตรง ทำหน้าที่เป็นผู้นำขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สามารถเสนอผลงานตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนต่อสาธารณะได้ และเป็นผู้ตามที่ดี ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเขตสีพัฒนา กิจกรรมระฆังธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรมคุณธรรมต่างๆ โดยมีการสังเกต สอบถาม และติดตาม เพื่อมอบรางวัล เด็กดีมีความรับผิดชอบ คนดีสีทางตรง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้นักเรียน เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี ครูโรงเรียนบ้านทางตรง เป็นวิทยากรร่วมนำเสนอโครงงานคุณธรรม ในกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงงานโรงเรียนคุณธรรม และกิจกรรมส่งเสริมแกนนำยุวชนคนคุณธรรม ระหว่างโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในสถานศึกษา และเป็นต้นแบบให้ความรู้ความเข้าใจแก่ครูโรงเรียนอื่น เพื่อให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน โครงงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ร่วมกัน โรงเรียนบ้านทางตรง ในทุกปีการศึกษาจะมีการประเมิน สรุปผล และรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โครงการพัฒนาวิชาการ โครงการปลูกฝังประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา โครงการประถมวัยสร้างสรรค์การเรียนรู้ นักเรียนโรงเรียนบ้านทางตรง ได้รับการเข้าร่วมเพื่อพัฒนาเป็นนักเรียนแกนนำยุวชนคนคุณธรรม และนำความรู้มาขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สู่นักเรียนคนอื่นๆในโรงเรียน และขยายผลให้แก่โรงเรียนที่สนใจ นักเรียนมีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด มีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์และการลงมือปฏิบัติจริง ทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีการปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่ภายในบริเวณโรงเรียน สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน และเอื้อต่อการเรียนรู้ เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวก ทำให้เกิดองค์ความรู้แนวปฏิบัติที่ดี ใช้ในการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการนิเทศกำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ พร้อมทั้งสามารถเผยแพร่ผลงานขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาการดำเนินงานต่อไป ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านทางตรง มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนบ้านทางตรง ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นสถานศึกษาที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ